สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเงียบหายไปหลายวันนะครับ วันนี้ได้ของใหม่มาแล้วนะครับ เรามาเปิดดูกันซิมีอะไรบ้าง ช่วงนี้โควิดระบาดนะครับ ก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยมีของเนาะส่งตรงมาจาก สวนกล้วยไม้ แทนแดน มีแต่ของเดิมๆคุณผู้ชม สิงโตสวยมาก สิงโตดอกแดงนะครับ สิงโตดอกแดง สองร้อยบาทนะครับ เอาอันไหนเลือกได้เลยนะครับ ชอบอันไหนกระถางไหน เลือกได้เลยครับ สวยๆ อันละสองร้อยบาท คุณผู้ชมนี่ นี่ ยังกับอะไรอ่ะ ยังกับต้นอะไรเลยเนาะ อ่ะคุณผู้ชมจะเอาอะไร เลือกเลยนะครับ สองร้อยบาทครับ อันนี้รองเท้านาลี รองเท้านาลีอ่า เมืองกาญ ยอดละสองร้อยห้าสิบนะครับ มีแค่สองยอดนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ กำลังจะออกดอกแล้วนะ ยอดละสองร้อยห้าสิบ เอาไปปลูกเองนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ หนวดพราม หนวดพรามคิมบอน อันนี้มันจะหายากหน่อยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ ใบหักอะ ใบแตกอะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ หนวดพรามคิมบอน เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเนาะ ดอกขนาดใหญ่อยู่นะครับ ประมาณเหรียญสิบอะ ดอกมีกลิ่นหอมนะครับ อันนี้ต้นใหญ่ หนวดพรามคิมบอน เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู สวยเลี้ยงแล้วครับ เป็นกล้วยไม้ป่าเนาะแต่ว่าเอาไปเลี้ยงแล้ว เลี้ยงให้รากเดินแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ใส่น้ำผึ้งหลวงครับ ใส่น้ำผึ้งไทย สวยอยู่นะคุณผู้ชม หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ กระถางละ มีแค่สิบกระถางนะคุณผู้ชม ขนาดกล้วยไม้ในฟาร์มก็แทบจะไม่มีแล้วครับ สวยอยู่นะ หลายสายอวบอ้วนอยู่นะครับ กระเช้าหนึ่งร้อยแปดสิบบาท สนใจก็รีบโทรมานะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก คุณผู้ชมดูสายมัน อ้วนมาก สายยาวด้วย เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นดอกมัน ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก นะครับ เอาอะไรก็โทรมานะครับ อยากได้อะไรก็โทรมา สายยาวอยู่คุณผู้ชมดู สายน้ำผึ้ง ที่เหลือก็จะเป็นนี่ครับ กุหลาบแม่เมยงามงามคุณผู้ชมดูดิ เลี้ยงแล้วต้นใหญ่ดี หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทคุณผู้ชมสวย มีหลายกระมีมีหลายกระถางนะครับ สวยๆนะ รีบโทรมานะครับ นี่ กระถางหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ กุหลาบแม่เมยขายดี ดอกสวย เอาแบบนี้ไปปลูกดีกว่า คุณผู้ชม ถ้าอยากได้เป็นกอก็ซื้อสักสองกระถาง เอาไปรวมกอ ปลูกรวมกัน อีกหน่อยก็เป็นไม้กอดีกว่าซื้อไม้ดิบครับ ซื้อไม้ดิบกว่าจะฟื้นนะคุณผู้ชม สองปีอะครับ นี่ต้นสวยๆเลย สวยนะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก แล้วก็มี สิทธิ์ชิ้นส่วนของผู้ใด แล้วก็มีม่อนไข่นะครับ ม่อนไข่ก็เป็นกระถางแบบนี้เนาะ แบบปลูกแล้วคุณผู้ชม รากออกดีแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันนะครับ ม่อนไข่ ไม้ดิบไม้กิโลเดี๋ยวนี้จากพม่า ไม่ค่อยได้ของเลยครับ ปิดเมืองปิดประเทศ สนใจต้นไหนก็โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก สิงโตสายน้ำผึ้ง กุหลาบแม่เมย ม่อนไข่ ม่อนไข่ หลายคนโทรมาถามว่าผมหายไปไหน <laughs> มีอะไรขายบ้าง เห็นเงียบไป ช่วงนี้ไม่มีของนะครับ ก็เลยเงียบๆไปเนาะ วันนี้เพิ่งสั่งมาใหม่นะครับ คุณผู้ชมม่อนไข่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ หน่อก็แตกดีนะเนี่ย งามอยู่นะคุณผู้ชม เนี่ย เนี่ยครับ สวยอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท คุณผู้ชม สวยแล้วเห็นไหมรากเกาะดีแล้ว โอเคนะครับ สนใจอันไหนก็โทรมานะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก ครับ วันนี้ลาไปก่อน ขอตัวไปแพ็คของก่อนนะครับ อยากได้อะไรก็รีบโทรมานะครับ เดี๋ยวจะรีบส่งให้วันนี้เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ